แถวนี้พี่น้อง ป่าเบิ่ง ป่ากุงพี่น้อง ป่ากุง ป่าสาด เบิ่ง นี่ใกล้ๆ บ้านบ่าวบรรณ์นี่พี่น้อง เบิ่ง เลอะเทอะเลยพุ้นนะ อาญะอาญะเลย มันล้มไหมพี่น้อง มื้อนี้ครบเดือนหนึ่งพากันเข้ามาเก็บเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาเบิ่งเห็ด พี่น้องเบิ่ง ล้ม พุ้น อาญะเลย ล้ม ง่าไม้ โอ้ คือสิตกว่ะ เบิ่งทรงนี่ คือสิตก เบิ่งบ่าวบรรณ์พาลงไปเบิ่งไกลๆ พี่น้อง กกใหญ่ๆ พี่น้อง หักหมดเลย อานุภาพร้ายกาจแฮง